สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูไร่มันสำปะหลังที่ใช้ยา ฆ่าหญ้านะครับ ฉีดเพื่อกำจัดวัชพืชที่ขึ้นในไร่มันสำปะหลังหลายๆท่านที่สอบถามผมเข้ามาว่า ในช่วงไหนถึงจะเหมาะกับการฉีดยา และก็ต้องฉีดยาในช่วงที่มันสำปะหลัง ลักษณะต้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูในจุดนี้นะครับ มันสำปะหลังที่ก่อนฉีดนะครับ วัชพืชจะขึ้นคุมแบบนี้นะครับที่เห็นนะครับ วัชพืชจะเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ คือขึ้นหนามากแล้วนะครับ แบบนี้นะครับคือจะไม่กำจัดโดยการสับ ขูดหรือว่าวิธีการอื่นนะครับ แต่วิธีที่กำจัดวัชพืชก็คือฉีดยาอย่างเดียวนะครับ วิธีที่เห็นนะครับ และลักษณะต้นมันสำปะหลังก่อนที่เราจะฉีดนะครับ ก็คือต้นมันโตแล้วนะครับ เนี่ยที่เห็นนะครับคือต้นโตมากแล้วนะครับ อายุมันสำปะหลังตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนกับอีก สิบห้าวันนะครับ ก็คือประมาณเดือนครึ่งนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เดือนครึ่ง ส่วนวัชพืชก็ขึ้นที่หัวงานก็เยอะนะครับ แต่ด้านในก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็มีบ้างนะครับ อย่างเช่นแปลงที่ฉีดนะครับ ด้านล่างนี่คือมันคุมมันเยอะแล้ว มันสำปะหลังที่ต้นโตแล้วนะครับ สามารถฉีดยาเนี่ยเข้าไปที่โคนต้นได้นะครับ ฉีดเข้าไปที่โคนต้นได้เห็นไหมครับ คือพอฉีดเข้าไปแล้วมันจะไม่มีผลกระทบกับต้นมันสำปะหลัง เพราะว่า ยอดมันสำปะหลังไม่โดนยานะครับ ถ้ายอดมันสำปะหลังไม่โดนยามันก็ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ย ยาที่ใช้ฉีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเผาไหม้นะครับ เป็นเผาไหม้ ส่วนร่องมันสำปะหลังนะครับ ตัวนี้กำลังปลูกยางพารานะครับ ที่เห็น คือกำลังปลูกยางพารา ก็เลยทำเป็น ร่องเป็นร่องไว้นะครับวัชพืชเยอะเลยนะครับ ขึ้นหนาเลยนะครับที่เห็น คือมันขึ้นหนามากนะครับ ถ้าจะปล่อยไว้มันก็จะขึ้นคลุมต้นมันสำปะหลัง ตอนนี้เขาก็ยังไม่ฉีดหมดนะครับ ฉีดเป็น ล็อกเป็นล็อกไป หลายๆท่านที่สอบถามเรื่องการฉีดยานะครับ การฉีดยาช่วงไหนนะครับ จริงๆการฉีดยาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสภาพความพร้อมของต้นมันสำปะหลังของเราด้วยนะครับ ถ้าต้นมันสำปะหลังของเรามันโตนะครับ เราสามารถฉีดถึงโคนต้นได้นะครับ เราก็ไม่ห่วงว่ามันสำปะหลังของเราจะตายนะครับ แล้วก็นะครับมันสำปะหลังของเรานะครับ ถ้าหากว่าปล่อยไว้ให้วัชพืชขึ้นคลุมต้นแล้วเนี่ย มันก็ ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะปกคลุมร่องก็ถือว่าแบบ มันจะล้างหน่อยนะครับ ก็คือ มันไม่ปกคลุมร่องง่าย เพราะว่าวัชพืชขึ้นคลุมหมดแล้วนะครับ เราต้องฉีดก่อนนะครับ นอกจากว่าวัชพืชยังไม่โตมากนะครับ ก็รอหน่อยได้นะครับ รอให้มันสำปะหลังโตขึ้นหน่อย ค่อยฉีดก็ได้นะครับ อายุประมาณสักสองเดือนกว่าๆก็ฉีดก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็คืออายุมันสำปะหลังอยู่ที่เดือนกว่าๆเท่านั้นนะครับ ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ที่เห็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกำจัดวัชพืชที่เรียกได้ว่ารวดเร็วนะครับ แล้วก็นะครับ การฉีดยากำจัดวัชพืชเนี่ยถ้าหากว่าเราฉีดไปแล้วมันสำปะหลังของเรายังไม่คลุมร่องนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ฉีดอีกรอบนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สาเหตุที่ทำไมต้องรอให้มันสำปะหลังอายุถึงสองเดือนขึ้นไปเนี่ย ค่อยฉีดถึงจะเหมาะก็เพราะว่ามันสำปะหลังในช่วงนั้นมันใกล้จะคลุมร่องนะครับ นอกจากว่าปลูกแล้วมันสวยอย่างตัวนี้นะครับ ที่เห็นก็คือมันเกือบจะคลุมร่องแล้ว อีกนิดเดียวแต่ว่าในจุดนี้คือมันยังห่างอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ากำจัดวัชพืชเสร็จ ฉีดยาเข้าไปไม่นานนะครับ แป๊บเดียวมันก็คลุมร่องแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับสำหรับคนที่ฉีดยานะครับ ปลูกมันสำปะหลังเยอะๆ หรือว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็พาทุกท่านเดินดูเรื่อยๆนะครับ พูดคุยกันนะครับ หลายๆท่านที่โทรสอบถามเข้ามา แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าบางครั้งเนี่ยผมไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ยังไงก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ